เอาละครับเรามาชมอีกจุดหนึ่งกันต่อนะครับจุดนี้ก็แมคโครหลายคันเลย หกล้อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมาแล้วครับ พี่ใหญ่ครับล็อกกี้ครับโอ้โห น้องเล็ก อินซีสามบอมีปัญหา ไปแล้ว ชุดนี้ทีมงานอินซีครับ อินซีเจ้าเวหา โอ้ฝุ่นตลบเลยครับโอ้ ฝุ่นนี้ยังกับพายุเลย พี่ใหญ่ปะทะน้องเล็ก ทุกจุดนะครับ ทางขึ้นนี่หลายจุดเลยจุดแรกเราชมไปแล้ว ที่นี่อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย พิกัดบ้านสองชั้น ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ วิ่งกันฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ เมื่อสักครู่อินซีเบอร์สามออกไป มาแล้วครับอินซีเบอร์หนึ่ง บอมีปัญหาเช่นเดียวกันครับ ทักทายด้วยการเปิดไฟหน้าเมื่อสักครู่นี้ เอา ทีมงานอินซีเนี่ยเขาจะมีแต่ยางเก้ายางพันเลยครับ ไปแล้ว ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับเนื่องจากพายุ ผู้รับเหมารายใหญ่นี่มาแล้วครับมืดฝามัวดินมาเลย อย่าเพิ่งมาเด้อให้ทีมงานเลิกงานก่อนถ้าจะมาจริงๆ เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศมันๆก่อน ล็อกกี้สีขาวคันนี้ครับ ทีมงานพลังทรัพย์ ปลายท่อเบลเลอร์เลย อินซีเบอร์สี่บอมีปัญหา นะครับเป็นทางด้านฟูโซ่ครับ จวดนะครับ ขึ้นเนินชันๆ จัดหนักจัดเต็ม ยางแปดยางเก้ายางพัน รวมไปถึงลูกพี่ใหญ่ครับ โอ้จวดเหลือเกิน พี่ใหญ่ครับอีซูซุล็อกกี้ครับ โอ้โดดมาเหมือนกบเลยครับ เด้งดึงเด้งดึงมาเลย โว้ยกล้อด้วย <laughs> แม่ มียกล้อด้วยครับ สุดยอดสุดยอด ไปแล้ว มียกล้อด้วยโอ้โหสับโดดแบบนี้เขาเรียกสับโดด อ่า สามชาใส่กันเล็กน้อยครับ อัดกันอุตลุดเลยครับงานนี้ ไล่ตูดกันมาแล้วพี่ใหญ่กับน้องเล็ก จัดหนักจัดเต็ม เอาน้องเล็กตามไป พี่ใหญ่จะวิ่งตรงไป ส่วนน้องเล็กจะออกซ้ายครับ งานนี้ต้องบอกเลยว่า จุด อของ รถขุดนะครับรถแบคโฮเนี่ยไม่ต้องไปดูครับ ดูมันทางขึ้นนี่แหละ เน้นไปที่ความมันอย่างเดียว จัดหนักจัดเต็ม ทีมงานพลังทรัพย์อีซูซุล็อกกี้ ไปแบบนิ่มๆครับ ชอบจังหวะที่พี่ใหญ่ยกล้อโชว์เมื่อสักครู่นี้ ไม่ได้นั่งคนเดียวด้วยนะมีขวัญใจนั่งอยู่เบาะซ้ายด้วยนะครับแม่พาขวัญใจยกล้อเลย สุดยอดจริงๆ สังกัดทีมงานพลังทรัพย์อีกหนึ่งคันนะครับ อีซูซุล็อกกี้ เมื่อกี้สีขาวคราวนี้สีน้ำเงินครับ วัยรุ่นเซ็ง ฝั่งโน้นนี่ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ รถเยอะกว่านี้อีก ช่องแรกว่าเยอะแล้วช่องนี้ว่าเยอะแล้วเดี๋ยวเจออีกช่องทางหนึ่งข้างหน้าถ้าฝนไม่มาก่อน รับรองมันระเบิดระเบ้อแน่นอนครับ โดดมามันกบอีกแล้วครับ ทางค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นครับ ดูสิครับ โอ้โหโดดมาเหมือนกบเลย เด้งดึงเด้งดึง โอ้บ่อนี้เด้งดึงครับเอาเอา เอาเอาน้องเล็กแสงแล้วครับน้องเล็ก แสงแล้วครับไม่ยอมพี่ใหญ่ไม่ยอมเอาเอาเอา เอา โว้ โดนจนได้ครับ สับไล่ตูดกันแล้วทีนี้ พี่ใหญ่มัวแต่เด้งดึงอยู่ เจอแซงขึ้นหน้าไปเมื่อสักครู่นี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวคันนี้เขาจะยกล้อโชว์อีก รอดูรอดูภาพค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเสียงนั้นชัดเจนแน่นอน ความมันนี่ไร้ขีดจำกัดครับผมบอกได้เลย ทีมงานอินซี ทีมงานพลังทรัพย์ จัดหนักจัดเต็ม ลมค่อนข้างแรงนะครับ ฝุ่นนี่ตลบอบอวนเลย อินซีนี่เขามานิ่มๆอยู่แล้ว เดี๋ยวขอชมพี่ใหญ่อีกสักคันนะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปสำหรับ จุดจุดนี้ เดี๋ยวดูพี่ใหญ่เขาจะยกล้อโชว์เราอีกหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่อีกช่องทางช่องทางหนึ่ง ซึ่งหลายช่องทางเหลือเกินดูมันให้ครบ ทางนี่เป็นหลุมเป็นบ่อครับโอนเอ็นเต็มทีครับ สับแล้วครับสับแล้วเอาแต่ตอนนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ อีกหนึ่งช่องทางเนี่ย ลมเย็นมาแล้วไล่หลังมาแล้วครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เอารถเปล่าก็แซงกันแล้วครับ พี่ใหญ่นี่ไม่ยอมแพ้เลย โอ้โห จัดเต็มเลยครับ ควันดำปีเลยเมื่อสักครู่ จวดอย่างเดียว จวดอย่างเดียวครับ ไปแล้ว เอาเด้งดึงมาอีกแล้วครับ เด้งดึงเด้งดึงมาอีกแล้ว โอ้ยกล้ออีกแล้ว โอ้ จัดหนักอีกแล้วครับโอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ฝุ่นตลบฝุ่นตลบ โอ้โหจังหวะจะสับนี่แบบ คนนั่งข้างๆนี่แทบไม่ตั้งหลักเลยครับ แป๊บเดียวถึงนู่นเลย ไวจริงๆ อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ